ความสัมพันธ์ระหว่าง อัตราเร็วเชิงเส้นกับอัตราเร็วเชิงมุมนะครับเมื่อกี้เรารู้ถึง2อัตราเร็วนะครับตอนนี้เราก็จะมาดูความสัมพันธ์ของทั้งสองอันนะครับทั้งสองอันนะครับ ก็ เราจะพิจารณานะฮะ พิจารณา วัตถุ ที่ เคลื่อนที่ แบบวงกลม ด้วย อัตราเร็วคงที่นะครับ อัตรา เร็วคงที่ ครบ1รอบ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลมครบ1รอบนะครับ เราจะพิจารณานี้นะครับ ครบ1รอบวัตถุวิ่งครบ1รอบนะครับ ก็จะได้ว่าจาก โอเมก้านะครับเมื่อกี้โอเมก้าอัตราเร็วเชิงมุมเท่ากับเซตาในหน่วยเรเดียนส่วนด้วยเวลาใช่ไหมครับ เนื่องจากครบ1รอบเนี่ย แสดงว่ามีมุมรอบจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นขนาด360องศาใช่ไหมครับ360องศา เมื่อแปลง360องศาเป็นหน่วยเรเดียนจากเมื่อกี้นะครับที่เรามาดูความสัมพันธ์ของมุมองศากับมุมเรเดียนนะครับ360องศาเนี่ยจะเท่ากับ2พายเรเดียนใช่ไหมครับ2พายเรเดียนนะครับ เรเดียนแล้วส่วนเวลาเนี่ยก็คือคาบของการเคลื่อนที่มันครับเพราะว่าวิ่งครบ1รอบใช่ไหมครับวิ่งครบ1รอบเมื่อเราได้ มุมในหน่วยเรเดียนแล้วคาบในหน่วยเรเดียนและคาบของการเคลื่อนที่แล้วเนี่ยก็เอาไปแทนในนี้ครับในสูตรนี้ก็จะได้ว่า โอเมก้าเนี่ยเท่ากับ2พาย ส่วน t ใหญ่ก็คือคาบของการเคลื่อนที่นะครับหรือ เช่นกันครับมันเป็นส่วนกลับกันก็คือ จะได้ว่า โอเมก้าเท่ากับ2พาย f หรือความถี่ครับเพราะว่า2ตัวนี้มันเป็นส่วนกลับกันนะครับที่เรากล่าวไว้ครั้งแรก อันนี้ก็เป็นส่วนในส่วนของอัตราเร็วเชิงมุมต่อไปเนี่ยจาก อัตราเร็วเชิงเส้นเนี่ยจะเท่ากับ2พาย r ส่วน t ใช่ไหมครับที่เราไปดูตอนแรกกันนะครับ และ v เท่ากับ2พาย rf นะครับส่วนกลับกันเหมือนเดิม พอเรามาดูแล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ย2พายส่วน t เนี่ย2อันเนี้ย ก็คือตัวโอเมก้าครับ ตัวโอเมก้า ก็คืออัตราเร็วเชิงมุมเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงได้ว่า อัตราเร็วเชิงเส้นเนี่ยจะเท่ากับอัตราเร็วเชิงมุม คูณด้วย รัศมีของวงกลมครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นโอเมก้าใช่ไหมครับตัวนี้ก็เป็นโอเมก้าเช่นกันสองตัวนี้ นะครับ แทนค่าเข้าไปเราก็จะได้สูตรความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วเชิงเส้นกับอัตราเร็วเชิงมุมนะครับใช้กันได้นะครับต่อไป ถ้าสมมุติว่า เราเอาอันนี้เข้าไปแทน ใน แรงสู่ศูนย์กลางนะครับสูตรแรงสู่ศูนย์กลาง m v กำลังสองส่วน r ใช่ไหมครับเมื่อเราแทน v เข้าไปในนี้ แทนอัตราเร็วเชิงเส้นเข้าไปเราก็จะได้ว่า อัตราเร่งสู่ศูนย์ แรงเข้าสู่ศูนย์กลางเนี่ยจะเท่ากับ m โอเมก้ากำลังสองส่วน r r กำลังสองแล้วก็ส่วน r กำลังสองส่วน r อย่างเดียวนะครับเมื่อตัดกันแล้วเนี่ยก็จะได้ว่าเท่ากับ m โอเมก้ากำลังสอง คูณ r ครับก็จะได้สูตรใหม่มาอีกหนึ่งสูตรนะครับอันนี้เป็นสูตรหาแรงเข้าสู่ศูนย์กลางนะครับโดยใช้อัตราเร็วเชิงมุมเข้ามาช่วยนะครับ